ด้วย จัดไป เย้ ฮัลโหล สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับ KUMIGUYA GAMING <laughs> นี่เราก็จะมาเปิด Legend Scout กันนะครับผม ก็ดูกันเลยดีกว่าครับผม จัดไป อันนี้ก็คือ first time ครั้งแรกนะครับผม ครั้งแรก จะรอดไหมครับผม Basic ตัดนะครับอดัมบรายิสนั่นเอง ยังมีชีวิตอยู่นะ กุสตาโวสคาปา เดนาเยอร์ไฮวา เฟโร เฟอร์นันโดมาคราว ไม่รู้จักสักตัวเลยครับ อ้าว เชกิเวนนะครับ เป็นตำงานได้ยังไง That is not legend เชกิเวน Goalkeeper from Newcastle นาโปลีนะครับมาริโอรุย เดมเบเร่นะครับ นามสกุลนี้โหลมาก Yes เอลแบร์ เอลแบร์ สิบเก้านี่ก็ เออ ว่าโอเคอยู่นะครับ And the last is the half chain สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือปกติจะมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะกลายเป็นเจ็ดดาวตำนาน สามสิบเปอร์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นไง โรซิกี้ แต่แม่งอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี twenty year old เนี่ย The Little Mozart นะ เมื่อก่อนนี้ได้ฉายาว่าเป็นพ่อมด พ่อมดน้อยนะครับผม เดี๋ยวดูจากอายุแล้วก็หมดแรงนะครับผม โอเคครับ เราต้องไปต่อกันนะครับ รอบที่สอง second round ตึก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 โอ้โห ยัดเค โคตรเกลือครับ พูดได้คำเดียวว่า โคตรเกลือ อังเดียซินวานะครับ ของกลางชาวโปรตุเกส เบซิกตัสยูมาร์นี่ ลุยกุสตาโวนะครับ มันอยู่อีกเนี่ยลุยกุสตาโว ก่อนอยู่บาเยิร์นนะครับผมตัวนี้ คอนด็อกเบีย ออสการ์ อยู่จีนนี่รวยอยู่คนเดียวเลยนะครับ มูเนียนนะมูนีอินนะ ใช่ตัวเดิมหรือเปล่า นาตาสิกนะครับผม โลเกอร์มาตรี อีเมอร์สัน แอนเดรัส อิส ฟันฟัดโอ้โห ไอ้ห่า เกลือเหลือเกินนะครับผม ลาฟเอลเดลาฟเอลฟานฟาส เพิ่มเทคนิค การส่ง ก็คือส่งเก่งใช่ไหมนี่ ลาฟเอลฟานฟาสนะครับ เกลือนะครับรอบสิบสอง ดูรอบที่สามนะครับ จะรอดไหม รอบที่สามนะครับผม รอบที่สามจัดไป จัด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  มีเจ็ดดาวเพิ่มมาตัวหนึ่งให้ลุ้นเล่นๆนะครับผม ดูกันนะครับผม วันนาเคนไอ้ห่า วันนาเคน ใครวะ โกเซน บาร์รี่ครับ ต่อไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ว้าวโอ้โห อดแดกนะครับสเตอร์ลิง โดนย่อยเป็น limit limit break แน่นอนนะครับผม ลาฟอง ซาเน่ วีเดียวนะครับ เฟซ่า ชาวจินโย สุดท้ายครับ สุดท้าย สุดท้ายขอเป็นใครดี ขอปูโยเปียโลก็ได้ ขอสีม่วงด้วย จัดไป เย็ด เปียโร เย็ด เย็ด เย็ดเปียโร เปียโร อังเดเปียโร Architect นะครับ นักสถาปัตยกรรมเพิ่มพลังในการบุก Attack Power Passing Ability แล้วก็ ช่วยเพิ่มโอกาสในการบุกนะครับ เย็ด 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 อังเดเปียโร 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 เราเข้าไปดู อังเดเปียโรกันหน่อยนะครับ อังเดเปียโร ก็คือรอบนี้ได้ The Legend T สามตัวนะครับผม อังเดเปียโรนะครับ มากับ Taste Orchestrator กราฟก็ประมาณแบบเก้าสี่เก้าห้านะครับ ก็โอเคอยู่นะครับ แล้วก็ ค่า Attack นี่ จัดว่าดีอยู่นะครับ มีค่าหม่ง แต่ Header กับ Header ค่าจัมป์กับ Physical นี่อาจจะต่ำหน่อย ต่ำเยอะเลย เจ็ด เค Architect ก็มี ดิฟชอบเลี้ยงชอบโยนยาว ชอบเปิดเร็ว ชอบยิงไกลเนาะ ก็มีค่านักขึ้นช็อตมา one touch pass with pass pinpoint cross กัปตัน โอ้มีแต่ค่าส่งมาเลย แล้วก็มีจุดโทษกับยิงไกลนะครับผม two pass ด้วย ผม ก็จัดไปครับผม เราพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ Bye goodbye yeah see you next time okay.